คุณรู้ไหมห้องเนี่ยเขาเลือกคุณเขารอคุณอยู่ น้องเนี่ยเป็น generation ที่ไม่น่าจะมีความเชื่อเรื่องตรงนี้ ได้แอบคุยกับน้องนิดนึงตรงที่ว่าน้องเขาอยากได้แค่ความสบายใจนั้นปลูกบ้านตามใจผู้อยู่จะเป็นอย่างไรรอชมนะคะ ค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งสวัสดีนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณขาถามหน่อยสิเธอเลือกห้องนี้มาได้ยังไงอะ
โอ้ ตอนแรกครับมาดูที่คอนโดนี้แล้วก็ไม่ได้มาดูห้องนี้
ค่ะ
แต่พอเดินเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่า ปิ๊งเลยนะ
ปิ๊งเลยรู้สึกว่าแบบมันโปร่ง
<laughs> ปิ๊งเลย
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับเรา
ใช่ ใช่
คุณรู้ไหมห้องเนี่ยเขาเลือกคุณเขารอคุณอยู่
โอ
จริงเหรอ้ครับ
และเป็นห้องที่ดีมากๆคุณขาด้วยวิวของห้องเนี่ยไม่ว่าซ้ายหรือขวาเนี่ยจะเป็นวิวที่เป็นทางมังกรน่ะคือคนอยู่ก็จะมีแต่ความร่ำรวยสมความปรารถนาคนอยู่แล้วมีความสุข
ค่ะ
ไม่รู้สึกอึดอัดที่สำคัญเลขห้อง เลขข้างหน้าคือเลขแปดสิบแปด แปดคือการเงินที่ดีการเงินที่ดีมีสองตัวด้วยกันดังนั้นเลขข้างหน้าแปดสิบแปดยังไงก็ตามอิ่มทรัพย์อิ่มความสุขอยู่แล้วมีแต่เรื่องราวดีๆอันนี้เลิศมากคุณขา ถ้าประเดิมห้องตัวเลขดีที่เหลือดีหมดมันเหมือนติดกระดุมเนี่ยถ้าเกิดผิดเม็ดแรก เม็ดต่อไปเสียหมด ตัวหลักก็คือแปดสิบแปด แปดสิบแปดการเงินการเงินสี่การเดินทางเจ็ดคือธุรกิจการค้าดี ขึ้นต้นด้วยแปด แปดคือการเงินปิดท้ายด้วยเจ็ดคือธุรกิจการค้าดีทำไมถึงเจ็ดธุรกิจการค้าดีเธอเห็น เซเว่น อีเลฟเว่น มาของเขาเองเนี่ยเขาไปทั่วหมดเลยเขาเรียกห้องเลือกคนเธอเชื่อไหมว่าห้องเนี่ยบรรยากาศของห้องเองเนี่ย หลายคนอยากได้แต่ไม่ได้สักคนหนึ่ง มีพวกเธอมาปั๊บพวกเธอได้เลยนั้นจังหวะของห้องอาจารย์ว่าลงตัวกับกับกับฮวงจุ้ยที่ดีโอเคที่อยู่ฝั่งนี้ปั๊บแล้วเวลานั่งนั่งยังไงคะถ้านั่ง โอเคอาจารย์ถามนิดนึงค่ะในกรณีที่เรานั่งหันหลังแบบนี้เราจะไม่มีความสุข เพราะเวลากรณีคนเดินเข้ามาเราจะตกใจตลอดเวลาเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เวลาคนเดินจากข้างหลังเวลาใครเปิดมาเราจะหันไปแบบนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะรู้สึกไม่สนุกกับมัน นั้นโดยส่วนใหญ่เวลาเวลาห้องเต้เนี่ยเวลาเขาสร้างวังคือการนั่งบันเทิงใดๆก็ตามเขาจะไม่นั่งหันหลังให้ประตู คราวนี้โต๊ะอาหารเนี่ยอาจารย์ขอมีไฟสองดวงเป็นไฟครอบครัวลงมา เพื่อส่องลงโต๊ะดังนั้นไฟก็คือให้น้องเขาเลือกเอาเองว่าจะชอบไฟแบบไหนสำคัญเพราะโต๊ะอาหารคือความสุขนะคะ ห้องเนี่ย เขาเรียกห้องซับอันนี้คือมุมมุมซับมุมดีเพราะว่าลักษณะของตัวห้องเองเนี่ยมันเป็นทางไหลของมังกรนะห้องเนี่ยถ้าเกิดจะทำเป็นห้องที่เป็นห้องทำงานเป็นห้องเทรดเป็นห้องไลฟ์เป็นห้องที่เกี่ยวกับทำเงินหรือพักผ่อนถือว่าดี นะคะนี่ถือว่าดีแต่หัวต้องไปฝั่งนี้ เพื่อมองเห็นประตูเราไม่แนะนำให้หัวฝั่งนี้นะ คราวนี้ประเด็นอาจารย์ขอยืมเท้าเธอหน่อยฮะเธอลองเธอลองทาบกับบันไดขั้นแรก
ได้ครับ
โอเคอ่ะเธอดูดีๆนะปกติคนจีนเนี่ยเขามีบันไดเศรษฐีกับบันไดยาจกต้องอธิบายแบบนี้ อาจารย์อยากให้เพิ่มหน้าหน้าบันไดขั้นแรกเนี่ยให้มาสักประมาณเต็มพื้นที่หรือเลยเลยจากส้นเท้าเข้ามาสักสักสักแค่เนี้ย มันคือบันไดเศรษฐีเท่ากับว่า มีทั้งทรัพย์สินมีทั้งเงินมากมายให้เลื่อนออกมาหน่อยอาจารย์ว่าน่าจะน่าจะตรงนี้เลยปะเนี่ย โอเค เพราะถ้าเกิดจากแนวตรงนี้ประมาณหมื่นล้านน่ะ ประมาณหมื่นล้านหรือแสนล้านเอาตรงนี้แหละ ห้องเนี่ยถ้าให้ในร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์ให้คะแนนถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณแม่ เพราะห้องนี้รอคุณอยู่ จริงๆห้องนี้มีคนอยากได้เยอะนะเชื่อแต่เขาเองด้วยความใดๆก็ตามมันเหมือนกับแบบมันมีมันมีเหตุที่ทำให้เขาไม่ได้ไงแล้วมาเป็นเราอันนี้ถือว่าโชคดี คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยไม่มีผลลัพธ์ที่น่ากลัวไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสาไฟฟ้าเรื่องใดก็ตามทุกอย่างไม่มีผลใดๆมันอยู่ที่ว่าการจัดวางยังไงให้มันมันเกิดความสมดุลเท่านั้นเองจบ
คุณขาท่านผู้ชมขาสำหรับใครสนใจเข้าพบส่วนตัวปรึกษาฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ออกแบบลายเซ็นออกแบบซิมเบอร์ไม่สวยแต่รวยมาก สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดมีตัวแอดนำหน้าค่ะ A R E O N E หรือว่า แอท อาร์ วัน ค่ะ หรือโทรตรงที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ แล้วเจอกันค่ะ